สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel Anime Fantasy Game นะครับผมสำหรับวันนี้นะก็จะมาแจ้งข่าวนะครับ แล้วก็ Preview อัปเดตของเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับ ก็จะเป็นอัปเดตของวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 22 พฤษภาคมนะครับ ก็น่าจะเป็นอัปเดตช่วงประมาณบ่ายโมงเหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกเลยนะ มีภาพลับหลุดออกมาใน Twitter นะครับ เป็นเงาของตัวละครใหม่นะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นการฉลองที่เกมเปิดครบครึ่งปีนะครับ ก็คือครบ 6 เดือนนะ โดยมีการคาดเดาว่าน่าจะเป็นตัวชีนอนนะครับ แล้วก็เป็นตัวซึกุฮะนะครับ หรืออาจจะเป็นซาจิก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันดูจากเงาแล้ว อันนี้เป็นเงาที่เขาเผยแพร่ไว้ใน Twitter นะครับผม อันนี้คือส่วนแรกนะ ในส่วนที่ 2 นะครับ เกี่ยวกับการ กิจกรรม Catherdal Assault Volume 1 นี้นะครับ ซึ่งที่เขาเอามาให้เล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น rerun นะ ก็จะหมดเวลาในอีกประมาณ 20 กว่าชั่วโมงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังจบ mission ของ Very Hard ได้ไม่ครบนะครับ ก็รีบมาเก็บนะ เพราะว่าคาดเดาว่านะ จะไม่มี replay ซ้ำรอบ 3 นะครับผม โดยของรางวัลที่Very Hard เนี่ย พอดีว่าผมจบไปแล้ว <laughs> มันเลยไม่มีให้กดดูนะครับ เดี๋ยวเอารูปเก่าๆมาแปะไว้แล้วกัน อันนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะนะ ก็จะมีในส่วนของ เล่นแบบ hard นะครับ แบบ hard ทีมชายล้วนนะครับได้ 25 เพชรนะครับ แล้วก็ แบบ hard ทีมราเปียเรเปียนะครับ ก็ทีมกระบี่ล้วนนะครับ ก็ 25 เพชรเหมือนกันนะ แล้วก็ในแบบ Very Hard เนี่ย นอกจากเก็บถ้วยครบแล้วเนี่ยนะ ก็ยังจะมี ทีมหญิงล้วนนะครับ female ทีม female ล้วนนะครับ ได้ 30 เพชรนะครับ แล้วก็ Very Hard ทีมดาบล้วนนะครับ ก็ได้อีก 30 เพชร แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย Very Hard Under 4 Time นะครับ ก็คือแต่ละชั้นเนี่ยจะต้องเล่นไม่เกิน 4 รอบนะครับผม ก็จะได้เพชรอีก 30 นะ รวมแล้วนี่ก็คือประมาณเท่าไหร่เนี่ย 25 25 140มันนี่ไม่รวมในส่วนของที่เก็บถ้วยครบนะ เพราะว่า ผมผ่านไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วไงก็เลยไม่ได้เซฟภาพเก็บไว้นะครับผม โอเค อันนี้คือแจ้งเตือนนะว่าเวลาเหลือแค่วันนี้วันสุดท้ายนะครับผม ถึงพรุ่งนี้บ่ายสิ พรุ่งนี้เที่ยง 59 มันจะหมดเวลานะครับ ใครที่ยังเก็บไม่ครบลองพยายามดูนะ อาจจะผ่านได้ก็ได้นะ จัดทีมลงเรื่อยๆดูนะครับ ก็ตามเงื่อนไขของเขานะ โอเค ส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นรีวิวของกิจกรรม หอกลางนะครับ Cathedral Assault นะครับแต่ว่า
私のことをそば好きとして選んでいただけたのは。
とても光栄です。
แต่ว่า ที่เขาจะเอาเข้ามานะครับ ก็กลายเป็นว่าเป็น Catherdal Assault Volume 2 นะครับ จะเอากลับมาให้เล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้เป็น reissue นะ ผิดหวังนิดหน่อย <laughs> คิดว่า Catherdal Assault รอบต่อไปจะมานะครับ เพราะว่าถ้าเอารอบเก่ามาให้เล่นเนี่ย คือเพชรที่ได้เป็นรางวัลเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยนะครับผม ก็น่าจะมีแค่ mission ที่เพิ่มเข้ามานะ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็น mission คล้ายๆของเดิมนะครับ ก็คือมีทีมชายล้วนหญิงล้วน ทีมกระบี่ทีมดาบอะไรแบบนี้ นะครับ โอเคสำหรับ Catherdal Assault Volume 2 นี้นะครับ ของรางวัลนะครับ หลักๆก็จะมีน่าจะมีไอตัว อะไรนะไอหินชาร์จสีฟ้าๆที่เอาไว้แลกเสื้อนะครับ มันชื่อว่าหินอะไรวะ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้เลย เดี๋ยวลองกดเลื่อนไปดูก็ได้ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ไอตัวหินสีฟ้านี่นะ แล้วก็ใช้แลกเป็นชุดนะครับผม ก็จะเป็นชุด M44 Nether นะครับผม เป็นเสื้อของชีนอนนั่นเองนะ เสื้อไร้ท่าชีนอนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังจะมี ตั๋วที่จะเอาไว้แลก ไอตัวดาบสีดาวปลอมนี่นะครับ แต่ผมคาดเดาว่า <laughs> สำหรับคนที่ผ่านไปแล้วเนี่ย คือเคยจบไปแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะได้ของบางอย่างครบตามเดิมหรอกนะ น่าจะมีแค่เพชรนะครับ เหมือนคราวที่แล้วอะโว1ที่เอามาให้เล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของ ตัวละครที่ได้รับโบนัสก็จะเป็น 2 อันนี้ใช่ไหมคิริโตะ Meaning of Sense นะครับ เป็นคิริโตะ GGO แล้วก็ชีนอน GGO นะครับ สองตัวนะครับสำหรับบอสนะครับ หรือว่า monster ที่เราจะต้องสู้ทั้งหมดนะครับ ในหอกลาง รอบที่2นะครับ คือ 3 ชั้นแรกเนี่ย มันก็จะเป็นตัวธาตุลมนะครับ มี monster ธาตุลม 2 ชั้นนะครับ แล้วก็เป็นบอส Hobgoblin Wind Hobgoblin นะครับ ธาตุลม เพราะฉะนั้นเตรียมตัวละครไฟให้พร้อมนะครับ ใครมีตัวละครไฟน้อยนี่ก็เตรียมปาดเหงื่อไว้เลยนะครับ ว่าเหนื่อยแน่นะครับ แล้วก็ส่วนชั้นต่อมานะครับ ชั้นที่ 4 จะเป็นมอนธาตุแสงเนาะแล้วก็ขึ้นไปก็จะเป็นบอส เกนบุสีเหลืองน่าจะเป็นธาตุแสงนะครับ ตัวละครมืดนี่น่าจะมีกันเยอะอยู่แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมเหมือนกันนะ up level up ของไว้ให้พร้อม แล้วก็ชั้นข้างบนนะครับ จะเป็นมอนร้อยอีก 2 ชั้นนะ แล้วมอนถูกแล้วมอนร้อย2ชั้นนะครับ แล้วก็เป็นบอสใหญ่เลเวล120 เป็นตัวไร้ธาตุนะครับผมตามที่ผมเอาคลิปเก่ามา ใครที่ อยากลองดูว่ามันเป็นยังไงนะ หรือว่าไม่เคยรู้ว่าโว2เนี่ย Very Hard มันจะมีบอสอะไรบ้างนะ ลอง search ไปในคลิปเก่าๆใน channel นะครับ คือคลิปตอนนั้นมันไม่ได้ลงเลขชื่อไว้ไง ไม่ได้ลงเลขคลิปไว้นะครับ ว่าเป็นคลิปที่เท่าไหร่ นะครับ แต่ search ไปว่า Catherdal Vol.2 เนี่ยก็จะเจอนะครับผมจะมีอยู่ 2 คลิปด้วยกัน คือลุย 3 ชั้นแรกแล้วก็ลุยข้างบนต่อนะครับผมก็ลองดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้สั้นๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามอัปเดตข่าวสารเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับไกด์เกมต่างๆนะอนิเมะเกมต่างๆใน channel รวมถึงรีวิวเกมมือถือด้วยคุณออนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของพวกเราไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ